ลาบนกตุยตยม,มันมันหอมเข้าคั่วกินกับข้าวเหนียวซดแกงหัวนกใส่ใบอีเลิศแซ่บๆซบสบายดีมือนี้ป้าน้อยฝอยกินเที่ยวจะพามาหิดลาบนกพร้อมแล้วเฮาไปลุยพร้อมกันเลยนกมันมันตุยๆไปอันนี้ก็แม่นหลาบเด้อหลานปูวิน <c oughs> <c oughs> หลานปูวินเห็นอย่างร้ <c oughs> างผักเห็ดอย่างมื้อนี้ ย,ยงลาบตนกแส่บเนาะลานฟูวินครับหน้าที่เป็นผู้ล้างผักล้างมักทั่วมือนี้นี้ได้ยอนแล้วเนาะลานฟูวินนี้อายุสิบ ปีบึงเพื่นล้างหอมลาบเนะาะทั้งคันทั้งอันนั้นแน่เนาะอืมลานสายนี่กระดายได้ย้อนเซยเนาะนี้เพิ่นล้างน้ำที่สองแล้วเนาะสะอาดอยู่เป็นแบบนี้เลยมีมักทั่วหลังจากนั้นเหาก็ะมาเกี่ยมซอยมักปีบพร้อมกันเลยอันนี้ก็เป็นไก่เนาะไก่ของแม่เนาะหลังจากนั้นเหากลับไปโตพร้อมกันเลยสําหรับเขาคั่วนี่ก็เม่นลานฟูวินเนาะเป็นคนคั่วเนาะเพื่นคั่วหลังจากที่ว่าเพื่อนคั่วล แล้วนก็นจะต่าเทือละน้อยให้เลขแบบนี้เลยหลังจากที่ว่าหาก็ะเกี่ยมเครื่องพรอมเป็นที่เหยียมหอยแล้วแบบนี้เนาะมีมักปีเนาะหอมต่างๆล้างสะอาดเป็นที่เหยียมหอยแล้วครบแล้วหอกก็จะมาฟักตัวนกแบบนี้เลยจะฟักแบบมุนๆเนาะเป็นหัวโบ เป็นตีนเป็นปีกอันเดอแบบนี้เขาก็จะไปเก่งเสือใบอีเลือดเนาะอีกจากหน้อยนี้รัวเป็นทีเหี่ยมหอยแล้วเพื่อจะไปเห็ดลาบเซบเซฟเนาะมืดเนาะผู้วินได้เงียงไฟให้ <c oughs> นี่หลังจากที่ว่ารัวไปสุกแล้วหอมหอมแบบนี้แล้วจะน่อยเขาก็จะพักไว้ตัวนี้จะแม่นเก่งหัวนกใส่ใบเลือดเซฟเทเซฟวานะผู้ใดได้กินต้องติดใจแน่นอนหลังจากที่ว่าเก่งแล้วอ้ก็คุณแล้ว เป็นทีเฮียมโพยแล้วอุ้ยเป็นตาแซบบอหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลยเนาะหลังจากนั้นเขาก็หาใส่ผ้าเขาเนี่จะเป็นเกงหัวนุกใส่ใบเลืนอนหอนแบบนี้แซบแน,น,น่นอนหนม มือนี่เป็นเขาแลงที่ว่าแซ่บที่สุดกับมักทั่วเนาะกับมักปีแบบนี้โอ้ยแซ่บเนาะมาบ้านเ่อนนี่ก็ได้กินของแซ่บหลายอย่างกันเลยนี่ห่าม,มาลุยพร้อมกันเลยเนาะอย่าลืมกดติดตามซ่องป้านอยดอเดอว,ว่าป้านอยจะพาไปกินอาหารแซ่บแซ่บหรือว่าจะพาไปกินอาหารอย่างนั้นอย่าลืมกดติดตามป้านอยดอเดอกดติดตามป้านอยได้ติ้งติ้งติ้งบายบาย